เอาวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมลิงกันนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป โอ้ แม่ง อยู่กับเด็กครับ เด็กน้อยครับ เอ๊ะอือหือ ยิ่งไม่เร็วจังวะ
มึงไปก่อนกูละ ล่วงก่อนล่วงก่อน
ล่วงไม่ดีนะเว้ย
ดี
ไม่ดี
พุ่งดีโอ้ยที่ทันชนะละ
ได้ไงวะ อ้าว ไม่ อย่าพึ่ง มีลูกจันจะนอนเปรย์เปล่า
เออ
โอ้เจองู เอออือหือ มันตามมาแล้ว หาเชือกจับ โอ้ ทำไมชอบโดนกระบองเพชรทิ่มวะ น่ะโดนอีกแล้ว เฮ้ย มาแล้วชนะเว้ย เอ้ผมชนะแล้ว เอ้ ได้รักกับลิง เพชรตกดิ แล้วเพชรก็ได้เข้าเส้นชัยเลย อ้าวไม่ใช่วะ อืม
ใช่
เหรอ อะไรเนี่ยลูกจันถ่ายคลิปอยู่ หุบปากเลย หุบปากไว้
เลยไปแล้ว
เลยแล้วเดี๋ยวมันก็กลับ ชนะ เย้
เนี่ยมันชอบขึ้นโฆษณา
ถ้าโหลด Headshot มาเล่น
อะไรให้ช็อตวะ
เล่นป่ะ Headshot อะ
มึงโหลดได้เหรอ
โหลดได้โหลดไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งโหลดเสร็จนะ
ใช่เหรอ
เออ
ชาร์จแบตอยู่ กูลบไปแล้วไอ้เหี้ย
มันต้อง login มันต้อง login ป่ะ
เพิ่งลบเมื่อเช้านี่ เฮาเฟส
ยัง login ไหมยัง ทันยังไม่ได้เข้าเกมเลยอะ Xshot เนี่ย Xshot หรือ Headshot วะ
เฮดช็อต
เล่นต่อป่ะ
มา โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ทันมีสูตร สูตรลับ ทันเล่นมาก่อน Yeah.
อืมอุ้ยงู ไม่อย่า
โหยหางไปถึงงูไอ้สัส
เอานี้ยังไม่ถึงงูเลยเหรอ เฮ้ยลูกจันอย่า
มึงอะ
โอ้โหกระบองเพชรเต็มเลย เพชรถึงงูยัง ถึงแล้ว อ่าถึงแล้ว
อืม
ชนะอีกแล้ว แอะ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 ลูกจันจะแอะทำไมอ่ะ ลูกจันไม่ได้ชนะนะ เดี๋ยวให้โตก่อนมาแคสเกมกับน้องปาย
อย่าบอกนะของมึงคาเครื่องอะ
อะไรวะพี่เล็กจะเปิดทำไม
แบบเหมือนคาเครื่องเนี่ย
ไม่พี่เล็กจะเปิดทำไมวะ
ชนะ
ทานชนะโอ้ยแกแม่งเอ้ย มีให้ข้ามนี่ว่ะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่ข้ามวะ มา
ประมาณสัก แปดสี่ถึงถึงสี่นาทีเนี่ยค่อยเลิกโอเคปะ
เออ
เพราะเดี๋ยวมันคลิปอ่ะนาวเกิน
เดี๋ยวแปดนาทีค่อยเลิกมา
เออ แปดนาทีเลยเหรอ
ไม่รู้ดิ แต่มันก็หนุกอยู่นะเกมลิงเนี่ย ไม่ลองไม่รู้นะเว้ยคนคนดูเล่น คนดูต้องเล่นแม่งหนุกมาก โอ้โอ้โอ้มันจะตาม ไม่ไม่ตามเดินถึงงูแล้ว โอ้ยเกือบจับงู
โอ้ยเหี้ยแพ้แน่
แพ้แหละ ว้าตกเป็นครั้งแรกที่ตกในด่านนี้
ดูสี่ห้ารอบนะ
ไม่ต้องการตกเพราะให้มันพุ่งใช่ไหม
อืม
พันว่าไม่ดี ไม่ตกแล้ว
มากูจับงูเลยเนี่ยกูจับงูเลยกูจับงูเลย
งูมันทำให้เราล่วง อ้าวถึงผู้หญิงพอดีเอ้า
โอ้ยเด็กเหี้ยเลย
เร็ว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  ชนะอีกแล้วนอนลูกกันเนอะ นอนลงไปเฮ้ย ลูกกันยิ้มด้วย ยิ้มอะไรกันวะ
เลย
พี่เน่แมงกาก พี่เน็กแมงกากเนาะลูกจัน พี่เน็กแมงกากเนี่ยมันเสียเวลา
หกนาทีแล้ว
เพราะเนี่ย มา โซเล ลีดฮอลีลีลี อะไรวะ
โอ้ยเฮีย
นำไปอีกแล้วอ้าว ตกแกะ
อ่ะ เฮ้ยเฮียกระบองเพชรไอ้สัตว์
เนี่ยไม่อยากดูไม่อยากให้เกมนี้แม่งมีกระบองเพชรเลยนะ มันตามมาแล้ว ลูกจานทำอะไรวะเนี่ย
ไป ไอ้เหี้ย
เป็นไรวะ โอ้ยตก
จับงู
ถึงงูแล้ว
อืม
ทันเลยมาแล้วอ่ะ โอ้ยกระบองเพชรดูดิ น่ะโอ้ขึ้นมายังโดนอ่ะ
ไป
เฮ้ยห้ามแซงดิ โอเค
ไปชนะ สัตว์แพ้
ไอ้กะ
แพ้ตลอด
เออ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ